ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม ReiNadZ ใน Granblue Fantasy Relink นะครับผม อ่ะ อันนี้ part พิเศษนะ เป็นเนื้อเรื่อง True Ending นะครับผม ที่ต่อจากตอนจบในเนื้อเรื่องหลักที่เราเล่นกันไปในไลฟ์นะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นในเนื้อเรื่อง True Ending กัน ซึ่งวิธีการปลดเนื้อเรื่อง True Ending ก็คือเราต้องไปไล่ quest board มาระยะหนึ่งเลยนะ จนเราหาบันทึกของโรแลนด์ครบทั้ง 8 ชิ้น แล้วก็ พอเราอ่านบันทึกเสร็จเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เรากำลังจะเล่นต่อนนี้เป็น True Ending นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันว่าจะเจออะไรบ้างนะ ไป ลุยเลย มา
ここだ。
ในที่สุดเราก็จะได้ไปช่วยโรแลนด์แล้วสินะ หลังจากที่ตอนจบปกติเนี่ยโรแลนด์ติดอยู่ในมิติของบาฮามุดเวอร์ซ่านะฮะ ตอนนี้ เหมือนอิดเนี่ยจะเจอวิธีเปิดประตูมิติเพื่อไปช่วยโรแลนด์ในมิติของบาฮามุดเวอร์ซ่าแล้ว
ここが限界か。頼めるか。
เรียกโปโตบาฮามุดออกมา
行きましょう。
頼んだぞ。
เอาละเดินทางเข้ามาสู่มิติ ของบาฮามุดเวอร์ซ่า โดยขี่หลังบาฮามุดโปโตมานะ
ローランさんはどこに？
เพื่อมาตามหาโรแลนด์ที่ค้างอยู่ในมิตินี้
まずはあいつだ。
เอา เพื่อนเก่ามาต้อนรับซะแล้ว
決着をつけるぞ。
なんだ、
เอาได้สู้ด้วยโอ้มา
以前よりもでかくなってやがる。
ここが奴の空間だからということだろうが、
อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในบอสท้ายๆของ
引くわけにはいかない。
絶対に勝とう。
เกมแล้วนะครับผม
はい。
ได้สู้ในเวอร์ชั่น แย้ตีกัน มันชื่อว่าบาฮามุดเวอร์ซ่าโอเมก้าด้วยโอ้โหโคตรเบียวโคตรเท่ โอ้แล้วอึดมากด้วยนะ คือ ตีนี่คือเข้าน้อยมาก ถ้าเทียบกับตอนในเนื้อเรื่อง นี่เราตีเข้าหนักกว่านี้อีกมั้ง ยิงบีมใส่
逃げる気か？
โอ้โอใช้ท่าอะไรเอ่ย แปลกแปลกแปลกๆแล้วโอ้ยแปลกๆแล้วต้องดิฟหนีใช่ไหม ออกเร็ว
とんでもねえ攻撃してきやがる。けど、今度はこっちの番
โอเคทันอยู่ กลับเข้าไปตีมัน มองไม่เห็น หาท่าอะไรอีกอะ ไม่รู้ต้องจีแล้ว
だ。決まったな。
จีแบบเต็มข้อ
このまま行け。
เฮ้ยมันตบ เอาตบสองทีตบสามทีปะเนี่ยโอ้โหตบสองทีโอเค โอเคหลบได้ ขอจีใส่หน้า หลบก่อน เอาแหละท่าอะไรอีก โอ้ โหโคตรเท่ โอ้โหระยะไกล
なんか飛んでくるぜ。
ให้เราหลบสินะ
このままでは狙い撃ちだ。
เฮ้ยเรายิงสามารถยิงได้อ๋อเราสามารถสแปมยิงได้โอเค
もう一度接近戦に持ち込めれば。
หลบไปยิงไป ท่าอื่นได้ไหม โอเคสามารถใช้ท่าจีได้อยู่ หลบไปยิงไปฮะจังหวะนี้ กด A เพื่อหลบได้โอเค
今のって
เสียงโรแลนด์เริ่มติดต่อเรามาได้แล้ว
近くにいるんだな。
โรแลนด์อยู่ไหน อยู่ในตัวบาร์หมดวะ ไม่รู้โดนกินไปหรือยัง
ああ、
อยู่ในมิตินี้มาตั้ง
さっきの通信、
พักๆใหญ่ๆเลยนะ
ローランさんでしたよね。ああ、間違いねえ。ありゃベンリアの兄ちゃんの声だったぜ。
だとしたら、どこに？
โอ้ยโอ้โหมีคอมโบฟาดด้วย
まだやるな。
แล้วมันก็จีเราได้เหมือนกัน มันจีมาเราก็จีกลับไม่โกงไป ลบ เรามีหางฟาดเหมือนกันว่ะถ้าจบคอมโบ ลบ ลบอีก ลบอีก หางฟาดโอ้โหหลบไม่ทันอันนี้
大丈夫か？
โอ้มันจี กับ ไป ตัดหน้ามัน ว้าวท่าใหม่ ลูเลียเปิดบาเรียไว้
もう一度近づこう。はい。
待て、なんだあれは。
เขาไกลอีกครั้งหนึ่ง
おいおい、あれをぶつけようってのかよ。
ไพมอลเรดมันเหมือนจะใช้ท่าใหญ่อะไรสักอย่าง
尋常ではない。
มันจะยิงบีมมา
あれが放たれたら終わりだ。
出てたまるか。
団長、ルリア、このまま接近を。
ยิง ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ไม่ไกลแล้ว ดูเดือด อยากจะเล่นเกม ยานรบสมัยก่อนโอ้โหโดนยิงเต็มหน้าเลย ดูเดือด มาแล้ว
いけ！
ไปเลยเบรก ลุย
間に合わない。
เอาตัด cutscene เหรอ หากมันเดือดมาก พี่โรแลนด์มาโชว์เทพอีกแล้ว พี่แกนี่มาเทพตลอด ขนาดเราจะมาช่วยเขายังมาช่วยเราอีกทีนึง เทพจัด คือบทนี้เรามาช่วยโรแลนด์นะแต่สุดท้ายโรแลนด์มาช่วยเราอีกรอบหนึ่ง โรแลนด์
さあ、今こそオルタを討滅する時です。団長君たちの力を貸してください。長くは持ちませんが、
มาโรแลนด์จับขังไว้ให้แล้วถึงเวลาของเราแล้ว
頼みましたよ。
โรแลนด์ช่วยขนาดนี้มันจะไปเหลืออะไรแล้วฮะ มันจะไปเหลืออะไร โหมันเบรกผนึกมาแล้ว
ありがとな、ベンリアの兄ちゃん。今ので十分助かったぜ。
หลบเร็ว
あと少しだ。隙を見せたら俺が叩き込む。
わかった。
援護します。
โอ้โหมันจี่รัวๆเลยเว้ย
あと少しですよ。
ちくしょう、まだやめな。
หางฟาดเหรอ มันจีอีกแล้ว จีกาบัง
いけるぜ、この調子だ。どうだ。
団長、頼む。
ทำไมตายมาแล้ว พี่อิดโชว์แล้ว
青き破局をもたらし、我が敵をほふれ。バハムート。
โอ้โห บัฟพลังบาฮามุด เชดเทร่างใหม่ โอโตบาฮามุดร่างใหม่ฮะ โอ้โหยิงอัดหน้า เอื้อ บาฮามุดเวอร์ซ่าตัวแตกอันนี้นะรอบนี้ น่าจะตุยจริงแล้วนะ ร่างสลายเลย
これで終わりだ、母上。
これは空間ごと崩壊しかかっていますよ。ルリアちゃん、急ぎ脱出を。
ต้องรีบออกกันแล้ว ประตูมิติเหมือนจะปิด เหมือนมิติจะถล่มหรือสลายไปเลยหรือเปล่านะเพราะว่า ไอ้บาฮามุดที่ว่าเป็นเหมือนเจ้าของมิตินี้มันตุยไปแล้วไงมิติน่าจะแบบสลายเลยแหละ ต้องรีบออกก่อนที่จะโดนลูกหลงไปด้วย
やりましたね。
改めてありがとうございました。
ในที่สุดก็ happy ending นะครับผม
皆さん。
ตี้เราไม่มีใครตาย
井戸君も無事で本当に良かった。
あんたこそ。
โรแลนด์ก็ได้กลับมาแล้ว อิดก็ความรู้สึกผิดก็ ลดลงมาหน่อยนะได้ช่วยเหลือ พวกพ้องกลับมาได้สำเร็จ
かつて俺は歩むべき道を誤り、多くの罪を犯した。その罪はとても許されるものではない。だが、この世界にはまだ取り戻せるものもある。俺を仲間と呼んでくれる彼らの笑顔が、その証拠だ。
無事で何よりだ、ローラン殿。
あの時は助けてくれてありがとうございました。
いえいえ、こちらこそお手数をおかけしまして。
ならば俺は、より多くのものを取り戻していこう。今の俺ならきっとできる。
もう心配したんだから。
俺もだぜ。あの時通信が切れそうってのにおちゃらけてやがってよ。
うんうん、そうそう。
空と母が俺を生かし、仲間たちが今に導いてくれた。
よし、フォルカに行って祝杯と行こうぜ。
おいらはリンゴジュース飲みてえな。
すべてが今に至る道だったのだと思えば、人生ってやつもそう悪いものじゃないかもしれない。空は何も答えてはくれないが、お前が与えてくれた力はこのまま借りておく。
บทนี้คือแบบ
空の世界を守る。
บทของพี่อิดเขาจริงๆนะโคตรจะเท่
そのために力を使うなら、
แย่งซีนตัวเอกกันสุดๆ
神様だって本望だろ。
フォルカに到着です。
便利屋のに。
はて。
え？
ได้กลับมาเมืองกันเรียบร้อยนะอย่างปลอดภัย
なるほど、僕が。
かすかなあの
確か。
団長だが。
うん。
おっと。
これからはも
この
Happy ending
団長君、君の活躍により、このゼーガの空は救われました。ゼーガに住まう人々を代表して、この空を訪れてくれたことに感謝を。もっとも、君にとっては長い旅における思い出の一つでしかないのかもしれませんが。
あの時、バハムート・オルタを封じた時点で、ゼーガでの旅は終わっていたはずなのに。それなのに、イド君と共に残り、僕をも救ってくれましたね。まったく、お人よし加減では僕の完敗ですよ。君はこれから先、また別の空に飛び立つのでしょう。少しばかり寂しくはありますが、よかったら、たまにゼーガに戻ってきて、胸躍る冒険譚を聞かせてください。団長君、本当に、本当に、ありがとうございました。君たちのこれからの空の旅路に、多くの幸あらんことを。
เรียบร้อยครับผมนะ จบเนื้อเรื่องอย่างเป็นทางการสำหรับ Granblue Relink นะครับผมกับ True Ending นะ แล้วตอนนี้ก็ปลดในส่วนของโหมดความยากใหม่แล้วก็คือ Maniac นะ แล้วก็ Proud นั่นเอง โอ้โห บอกเลยว่า ตึงแน่นอนนะ
また新しい依頼が増えたみたいだな。
คือในเรื่องตอนนี้หมดแล้วแหละนะครับผม แต่ว่า
難しそうだけど、
quest ให้ล่ามอนเนี่ยมันยังมีต่อนั่นเองนะคือความยากอีก2ระดับที่งอกเข้ามา
挑戦してみねえか？
ซึ่งน่าจะเป็นความยากระดับสุดท้ายของเกมตอนนี้แล้วนะ เดี๋ยวพามาดูนิดนึงนะ แล้วก็ความยากของเนื้อเรื่องระดับ Ultimate ก็ปลดแล้วนะครับผม สามารถกลับไปเล่นเนื้อเรื่องในโหมดความยากสูงสุดได้
どうもです。いかがでしょう。
นี่ อีกโหมดยังไม่ปลดเนาะ เราต้องเคลียร์ Maniac ไปได้จำนวนหนึ่งก่อน ถึงอีโหมดจะปลดมา ซึ่งบอกเลยว่า ตึงๆทั้งนั้นนะ ตึงๆทั้งนั้นแน่นอน แต่ผมคงไม่ได้มาเล่น live show นะสำหรับในส่วนของ quest board แต่ผมเล่นนอกไลฟ์แน่ๆนะครับผม หลักๆก็คืออยากจะมาให้เห็นในส่วนของเนื้อเรื่องกันนั่นแหละนะ ก็คลิปนี้ถือว่าเอามาฝากในส่วนของเนื้อเรื่อง True Ending แล้วกันนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในไลฟ์หน้า จะเป็นเกมอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม โชคดีทุกท่านครับผม ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ ไปละ โชคดีครับผม